อันนี้ตัวนี้เป็น ปั๊มซิ่งของ D-Max นะครับ ตัวนี้ผม modify ไปแล้วนะครับทะลุทะลวงนะครับลูกนี้ทะลุทะลวงบอกเลย เอา กดเปิดเลยขึ้นเลยดูนะรอบเดินเบานะแม่งขึ้นเปิดเลยอุ้ยแม่งไป170โอ้ยเกือบ200ตัวเล็กเบา
เอาแล้ว 170ครับ
170นี่แค่รอบต่ำๆนะรอบต่ำๆนะขึ้นขนาดนี้ ตัวเล็กเบาเลยเดี๋ยว X D DLV เราพัง ตอนนี้เราสามารถ สร้างแรงดันได้ในรอบต่ำในทีเดียวปึ๊บเลยนะครับยังไงก็ทะลุ200เหลือๆนะครับ ปั๊มทำการ modify แล้วก็เปลี่ยนชุดซ่อมอย่างดีนะครับแล้วก็ modify ตัวนี้ยังไม่ครบสูตรนะครับยังไม่เต็มร้อย modify แค่ประมาณ 80% เหลือ 20% ขยับไว้หน่อย นะครับขยับไว้หน่อยเพราะผมจะทำการ modify ปั๊มแต่ละลูกจะไม่เหมือนกัน แต่เน้นเรื่องหลักการเดียวกันหมดนะครับ ใครสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับผมกล้าพูดเลยนะผมทำปั๊มไม่เหมือนคนอื่น นะครับผมทำปั๊มไม่เหมือนคนอื่นผมเน้นเรื่องความสวยความสะอาดด้วยจะไปใส่รถแล้วสวยไม่สวยช่างหัวแม่งแต่กูทำสวยแล้วแค่นั้นแหละไอ้ชิบหายอย่าเยื่องเยอะแค่นี้นะมีหลายลูกที่รอซ่อมรอทำอยู่นะครับ แล้วเดี๋ยวมีงานหัวฉีดงานหัวฉีดเลยชะลอไปก่อนงานหัวฉีดกองไว้ข้างล่างนี่เพียบเลยงานหัวฉีดรอก่อนมันรอทำปั๊มหลายลูกนะ โอเคงานหน้าร้านก็มีตลอด นะครับผมโอเค